นี่แหละแล่นชอดหะ
ซะมาเป็นแนวนี้ลูก เจ้าน่ะเอาบ่ได้แล้วแม่นบ่ยาย
ว้ายสิอุ้มแล่นชอดหะ
อุ้มจักเทื่ออุ้มแล่นก็มาสิเศร้า
ต้องขี่รถ
อันขึ้นรถแม่นกั้นกว่าก็มิด
แม่ไปขี่รถบ่เป็น กูก็บอกนี้แม่ไปจับ
น่ะบาดยายเงิงสิเว้า
มันดีดจะตาเด้
เอาอยู่ดอกชั่วข้าวคันชูอยู่นำ
ไม่ใช่แลนอันนั้นมา
อันสิมาอ่านเลย
ไฟโคมนะ
กีเจ้าอย่าขว่ำห้องแม่ได้ลูกมึงดูกลุ่มสองบ่ได้จะบ่สอง
ไฟสายกูอยู่ในสาย
แม่เบิ่งดูเพิ่นสองมึงกิโลนะ
บ่
คันเขียวมึงได้อีหยังมากูจะตีมึงบัดกะขาดเด้
นี่เด้
กีอย่าขว่ำห้องแม่ได้ลูกแม่จะมาไว้ใส่ผ้าขาวใส่อันน่ะ ใส่ห่อขาว
แต่เขาให้มาแป๊บซี่บ่ ฮะ ไปหาจุนมาก่อน
กิโล ตัวแม่ลายอะไรแม่ สบายดีเด้อจ้ะพี่น้อง อันนี้เฮาสิซื้อมาไว้ใส่ห่อข้าวพี่น้องแล้วก็ เอาเมียซะก่อนจิตๆก็ได้สิแม่จ้ะใส่ห่อข้าวแล้วก็ว่าคันมันเหลือก็ใส่ผ้าขาวนำพี่น้อง มันฮอดร้อยอยู่บ่นี่
แล้วจะห่อข้าวกับใส่ผ้าขาวมาที่ละจะลา
ใส่ผ้าขาวนำมาแล้วจะว่าเอาฮอดร้อยนะ
เฮ็ดแจ่วมักพริกดิบใส่ถ้วยค่ะ
นั่นนั่น
มานั่นเด้อพอมันอัดอยู่บ่
มันย่านจิหล่อแม่100โตพี่น้องต่อ60,000แต่โตบ่ค่อยใหญ่ปานใด
ไม่ยังมาสิปล่อยแล้วค่ะ
อยากให้แกะให้ เอาให้ขี้ดื้อไปกิน
คืออยากเก่าเลยได้บัดนี้
ไตมันได้โจกกิน ว่าสิขึ้นอันหาอันโพสีพี่น้อง บ่ได้ขึ้นไปซ้ำรอบแรงพี่น้องเอ้ยว่าสิขึ้นไปจอบโทรถามว่าเป็นอะไรว่า ไข้แน่แต่ว่ายังบ่ฮู้มื้อมาพี่น้องหมอเพิ่นยังบ่อนุญาตให้กลับบ้าน
เอ้ย
คันบอกมื้ออื่นก็แม่นเช้ามื้อฮื้อว่าซั่น
เอาแม่เพิ่นบ่ได้เฮ็ดห่อข้าวแล้วเนาะ
โอ้ยายแปรย่านบ่ได้เฮ็ดอยู่ เออ หรือจังไดหรือมื้อห่อข้าวสิแล่นลงมาเฮ็ดบ่หรือจังไดแล้วบ่จักหากคือสิบ่ได้เฮ็ดดอก คันได้ลงมามื้ออื่นนี่สิได้เฮ็ดอยู่ยายแปรนี่
มื้อฮื้อก็ทอดทาน จะได้ แบบเป็นเนาะ
เฮาอยากให้เจ้าเห็นหัวน้องเจ้าได้แม่ยายแปรน่ะ
หัวจนพึ่งๆอยู่บ่
อู้ยมันบ่จึงพึงแม่มันเหนียวจนส่ำขี้สูตั้งเมเฮาบ่ได้เว้าโพด
มันบ่ได้ไล่หัวไล่หางครอบข้าวแต่ป่า
เออครอบข้าวแต่ป่าน่ะ
อันนั้นแหละจน คันบ่เฮ็ดแนวนั้นก็บ่มีอยู่มีกิน เห็นจะเฮ็ดแนวใดอีดูน้องอยู่หั่นแหละ
เกะจังแม่นก้มเด้เนาะ
ปากโม คันบ่หาคันบ่ได้
มันเป็นแนวใดจิโหล่น่ะ เบิ่งเนี่ย เบิ่งไว้ลูกอยากเบิ่งก็เบิ่ง
ตัวป่นโตนก็โตนเนาะ
มันตัวแม่
พวกนี้เราไปเห็นโตนนี่
ขาวจั่วตัวแม่
อืม อืม ตัวแม่หลายอยู่เนาะ
โทรถามมาคำนี่ว่าหมอยังบ่ทันให้กลับมาพี่น้องเขายังรอดูอาการซะก่อนเพราะว่า
เออ
เขาก็รอเบิ่งคนเมื่อยหั้นแหละคันเลือดมันหลุดก็ใส่เลือดใส่หยังหั้นแหละแม่
อืมอืม
คันมันปกติมันดีขึ้นใส่ยาแล้วมันมีเหือมีแห้งแล้วเขาก็จะสิส่งกลับมาพี่น้องเอ้ย
อืม
เขาเจ้าก็พังอาการแหละเนาะก็อยู่นำแพทย์นำหมอ
แม่นั่นแหละ
มันแฮ่งก็เป็นคอกินหลอกกินเลือด
อืม อาการเป็นก็ได้
FC ว่าน้องยูกินี่ใส่ถ่านกี่ก้อนว่าซั่น
อืม
มันไปเป็นหลายเพิ่นเลยถามว่าใส่ถ่านกี่ก้อน เฮ็ดได้ ให้จับนี่ ดึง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 
อืม โอ้โอ้
รุ่นนี้นี่ถ่าน10ก้อนเด้อพี่น้อง
อืม
แล่นเบิดมื้อ
หูทำอะไรเขา
พออีกี่หุง
นี่นะ
มันสิหุงกับต้มไก่มัน
คือมาไกลเลยเง่งกระเป๋ากะสิโพ
ให้เฮ็ดแนวใดเบิ่งแหน่พี่น้อง
ว่าน่ะ คือไม่เลยเง่งกระเป๋ากะสิโพ ว่า
โอ้ยเอียน
อ๋อเล็กเล็ก
มาหน่อยนะ
โอ้ย
กินหลายบ่
มันแล่นออกมาอยู่บ่
โอ้ย
กิน
มันเข้าไปอยู่ในเพิ่นได้สิ
อันม่านพอเฒ่าเอาเมื่อแหละ
จะมาแล้ว
เอาเมื่อไม่ได้นะ
เออเอาเมื่อได้นะ
ว่า
เหลือแต่มาชุมเฮาบ่บัดนี้
อืม
มาสู่ก็กลับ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  หมูแซ่บน้ำนัวแต่ว่า
เจ้าสิก้อยแจ่วบ่แม่
อืม ก้อยแก้ว
กี้
แต่ว่ากูไปหยำมันนะกูมือนี่ หยำมันยังหัก
เฮ็ดได้ไรกี่ แล้วก็ขอบบุญขอบคุณ FC ทุกท่านเนาะที่เป็นห่วงน้องโพสีพี่น้องรอเบิ่งอาการมันมื้ออื่นพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย มันได้กรรมพันธุ์มาจากพ่อมันบ่แม่คอกินเลือดนี่
อืม
พ่อมันก็เป็นคอกินเลือด
พ่อมันก็ตาหยิบยิบ
เออ อันเดียวกันแหละกับไอ้ซีน่ะแขวกันอันเดียวกันพี่น้องก็เป็นคอกินเลือดแล้วจึงตาย
เออ แต่อีซีก็คือพ่อแหละ
อืม
อ้าง
เฮ้ยเฮ้ย
อืมกันละ
เฮ้ย ให้มันดีดมือมันสิรู้สึก
อยู่นะห่างกับ
กี้
หัวจะสิจกบ่ได้บ่นะ
อืม
เลี้ยง ข่าวแต่ป่าจกอีหลอ
บ่ บ่ได้ฮู้หยังดอกแม่บ่ได้จักหยัง
ในมือ
ไปเมื่อคืนนี่ก็มีแต่เฮาแหละแล่นเซ็นเอกสารแล่น
อืม
หับยา
อืม
ของบ่ได้รู้จักหยังเนาะนั่งถาผมชี้ขยาอยู่นอกหั้นแหละ
อืม
แค่แม่นให้เธอไปน่ะบ่ได้เรื่องหยังดอก
บ่แล้ว
หึ
พอขอแต่แล้ว
กับพ่อเฒ่าหั้นแหละเฮาก็เอิ้นเอาพ่อเฒ่าหั้นแหละเฮาก็เด้
อืม
ไปหับยาไปหยังก็เอิ้นเอาพ่อเฒ่า
อืม
แบตเตอรี่บ่มีอ่อน
รุ่นนี้นะ
100โวลต์ ไปตลอด24ชั่วโมง
ปวด
รุ่นนี้ไผอยากซื้อใช้อยู่บ่พี่น้อง
<laughs>
แล้วแบตเตอรี่ก้อนนี่ทนทานขนาด ทนจนผู้นำนี่เบิดแบตก่อน
รุ่นดื้อนั่นเด้นะเด้จะก็ให้อีกโอ้ยคันแขวเด้
อย่าเข่าแล้วเด้
อยากเข้าก็คือเจียงหลุดมาแต่เฮิงแหละ
เออจะลักออกว่า เฮ้ยเฮ้ยสิใส่ไว้ใส่ผ้าขาวน้ำได้เสี่ยง ตัวสิมาหาอยากกินอะไรใด ปีแต่เถื่อได้หมอ ต้มไก่ก็มีอยู่สิกินจักโต
สิจี้กินสองสามโตนี่แหละ
กินจ้ะ
แม่นอันน่ะบ่
ฮะ
ฮะ
หึ
บ่ได้จกหม้อหนึ่งบ่
บ่นะ เอาน้ำต้มมาให้ใส่
เอาน้ำต้มมันนะกอยยามจังนัว
จังว่ามันมันแห้ง
หึ
บ่นะ
เบิ่งคายเบิ่งคันมันมันแล้วก็บ่ก้อยกับเจ้าก็น้ำบ่หนึ่งเจ้าก้อย
เอาแล้ว ไม่เคยครบมือ
แม่นยังหะ
ขนมคาคอ
ได้ซื้อให้จักเทื่อนั่นน่ะนี่
โอ้ยบ่ซื้อก็เฮ็ดได้บ่เอา อยากได้ขนมกันเหนียวๆผม เอาให้ถุงหนึ่งแกงถิ่มปึ้งโลด ต้องสองถุง
ร้านป้าสลาดนี่ ป้าบ่เคยว่าร้านดื้อบ่เคยว่าร้านมึนทึนมีแต่เพิ่นร้านเพิ่นน่ะสลาดอยู่เรื่อย
จับ
ไปอีมึนทึน
แม่ตาบุ้มจับให้ก็บ่เอา อยากได้ตัวเอาตัวนั้น แกงถิ่มปึ้งโลดสองอันเดียว เอาซอง จับปรับหน่วยหน้าขึ้นรถโลดแล้ว
น่า อย่ามาใกล้แก้วเด้อ แก้วโผตาได้
กินแต่นะไข่ก็กินเห็นได้ก่อนนะ
พอ หากระโตกมาแต่งโลก
รอฟังมื้ออื่นอีกพู้นแหละพี่น้องเอ้ย รอฟังมื้ออื่นว่า
เอาไปละลมอีก
พอล่านะ
โอ้ย
มันสิได้ออกจากโรงพยาบาลมาบ่หรือจั่งใดหรือสิเป็นตอนเช้ามื้อฮื้อหรือจั่งใด
แม่ก็บ่ได้ห่อข้าวนำหมู่แล้วก็ไปว่ามื้อฮื้อจังมา
คันตอนเช้ามื้อฮื้อก็เฮาสิได้ซุเพิ่นอยู่ท่าตักบาตรแล้วเพิ่นสิได้ขึ้นไปเอา
อืม
ตักบาตรหยาดน้ำแล้วพู้นแหละ
อืม
คันตอนเช้ามื้อฮื้อมื้ออื่นนี่ก็ ตอนสวยๆห่อข้าวต้มขนมแล้วแล้วจะได้ขึ้นเอา ห่อขนมพอเฮาสิก็
คือบ่ได้ไปปักช่องอยู่บ่นี่
ไปหั้นแหล้วออกมาแต่ห่อขนมไปซื้อเครื่องมาใส่บาตรเลย
ซื้อเครื่องซื้อของ
ใส่ผ้าขาวแหล้ว
บ่ไปหาหน่อไม้นั่นได้บ่
มันก็ไปแต่เช้า
เจ้าน่ะไปแต่เดิกมื้ออื่นน่ะชวนไอ้อีไปแต่เดิก
ใส่ละมาลูก
บ่ต้องเอาหลายได้พอใส่แล้วมาให้ได้ใส่ผ้าขาวถ้วยหนึ่ง พี่นาง
ได้พอใจคือว่าอยากได้
อย่าว่าอยากได้เป็นหาเป็นหามบ่เอากะว่าได้อันต้มหม้อหนึ่งนี่นะนี่ ใส่ผ้าขาวถ้วยหนึ่ง ชี้โทรมาพี่น้อง ฮัลโหล ชี้เอ้ย ชี้ ชี้
ได้ดอกบ่ได้คน
ชี้ มันบ่ค่อยอยากมีสัญญาณนะประเทศลาวแท้ๆก็ได้
จะว่ามาเอาปูนเด้อมื้ออื่นก็ว่า
จะว่าบ่หรือจังใด
เบิ่งแน่จิโร่จิครบ
เก๋ เก๋ มาดูเอาไดโนเสาร์ไปจุ่มเนี่ย
มา
เออ กูว่าสิโทรอัน บอกมึงว่ากูบ่ได้ขึ้นไปซ้ำตอนแรกกูจะเป็นมื้ออื่นพู้นแหละ
เออ
เป็นอะไร
มันเข้าว่าง
มึงปวดหัว
อืม
หัว
แต่กูเศร้าแน่แล้วเขา
จะว่าไปกินพริก
เขาใส่ยา
มึงกินข้าวกับหยังตามดู
มึงกินข้าวกับหยัง
กินข้าวกับ ซีลอส
เออ
แล้วมันก็เลยเมื่อย
อืม หากบ่ได้ เมื่อยแฮงเติบบ่
บ่ได้แฮงบ่ได้ พอย่างไปได้แต่
กินข้าวได้จักค่ำ
มึงกินข้าวหลายๆคำอยู่บ่
ก็หลายๆคำเติบอยู่
ไผแน่อยู่นำนี่
นี่กูกินไปอิ่มแล้ว
มีแต่แม่เฒ่านั่นอยู่นำนี่
อืม
มื้ออื่นน่ะไปตาได้ลงมาอยู่บ่
จักทางเบิ่งมื้ออื่น
อืม
เจ็บหัวกับบอกแพทย์แล้ว
หมอก็ยังบ่ได้ว่าจังไดเลย
ฟังเบิ่งแพทย์หมอ
เขาออกแล้ว
เออ ฟังเบิ่งแพทย์หมอเขาบอกหั้นแล้วคันว่าสองคืนก็สองคันว่าสามก็สามอยู่นำเขาหั้นแล้วคันเบิ่งตามอาการมึงหั้นแหละ มื้ออื่นพู้นแล้วเอ็งจังสิขึ้นไปห่อข้าวต้มขนมแล้วเอ็งจังสิขึ้นไปคันว่าเขาให้ออกแล้วก็โทรมาบอกเด้อ
หัวบ่ไปบอก
เมื่อยมาเว้นนิดหน่อยหนึ่งพี่น้องเอ้าลาคลิปซำนี้เด้อพี่น้องเด้ออาการโพสีก็เดี๋ยวจังรอฟังใหม่